สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพระสมเด็จ by ดร.เอก Amulet อีกเช่นเคยครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมพระสมเด็จ วัดระฆัง100 ปีนะครับ ซึ่งจะอ้างอิงจากหนังสือพระบางขุนพรหม09 และพระผงวัดใหม่อมตรสเช่นเคย ที่รวบรวมโดยท่านอาจารย์ธีรยุทธจงบุญญานุภาพ นะครับ ก็ในเล่มนี้ก็จะมีทั้งบางขุนพรหม09บางขุนแล้วก็ปี17ปี31รวมไปถึงวัดระฆัง100 ปีก็จะอยู่ในเล่มนี้เช่นกันนะครับ ในพิมพ์ พระที่จะพามาชมวันนี้จะเป็นพิมพ์นี้ฮะ พระวัดระฆัง100 ปีพิมพ์พระประธานแบบที่6พิมพ์แขนบ่วง ในหน้า42แขนบ่วงดูนะครับ ดู จะเรียวเล็กเป็นบ่วงวงครึ่งวงกลมลงมานะครับ แล้วก็ตัดหักศอกตรงนี้นะฮะ ดูนะ จะหักศอกตรงนี้ มันบ่วงโค้งเนี่ยบ่วงโค้งแล้วก็หักศอก ลงมานะครับ พิมพ์นี้พิมพ์ พระประธานพิมพ์ใหญ่นั่นแหละมาดูพระองค์นี้ ดูนะครับ ดูเทียบชัดๆนะ ดูสังเกตที่แขนด้านขวาเนี่ยนะจะมีแขนลักษณะจะเป็นบ่วง แล้วก็มาหักศอกที่ข้างล่างนะครับ ดูดีๆนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ให้สังเกตก็คือตรงนี้นะฐานชั้นที่1ด้านบนเนี่ยจะมีด้านซ้ายมือจะมีเม็ดไข่ปลาอยู่นี่นะฮะนี่นะ ถ้าดูในรูปในหนังสือจะเป็นเม็ดนี้ นี่นะครับ ดูนะ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดนี้ นะครับ แล้วก็ตัวแขนก็จะเป็นบ่วงอย่างนี้ แล้วก็หักศอกด้านล่าง อีกจุดที่จะให้สังเกตผมมักจะให้ชี้ให้เห็นที่ซุ้มด้านบนเนี่ยด้านบนตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับ มันมักจะเป็นแตกๆนะครับ เนื่องจาก พิมพ์นั่นเองนะครับ เกิดจากบล็อกแม่พิมพ์ แล้วก็มาดูองค์จริง มันก็จะต้องมีให้เห็นเหมือนกันนะครับ จะมากจะน้อยก็สุดแท้แต่นะครับ พิมพ์องค์นี้ยังสวยสมบูรณ์มากเลยนะครับ เรียกว่า น่าห้อยบูชามาก ดู พระสมเด็จวัดระฆัง100 ปีพิมพ์พระประธานแบบที่6พิมพ์แขนบ่วง โอเค เดี๋ยวไปดูที่หน้า หน้านี้ผมบอกว่าพระผงวัดระฆัง100 ปีเขาท่านอาจารย์ได้เขียนไว้ว่า สร้างขึ้นเนื่องในการบำเพ็ญกุศลครบรอบ100 ปีแห่งการมรณภาพของท่านสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีในวันที่ 22 มิถุนายน ปี 2515 นะครับสร้างขึ้นในปี 2515 โดยมีคณาจารย์ร่วมพิธีพุทธาภิเษกปลุกเสกถึง100 กว่ารูปนะครับ เช่นหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อเสงหลวงปู่เทียมหลวงพ่อมุม หลวงพ่อแพรหลวงพ่อเต๋หลวงพ่อเนื่องเป็นต้นดูฟังชื่อเกจิก็รู้ไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าทำไมพระสมเด็จวัดระฆัง100 ปีถึง เป็นที่ยอมรับและเป็นที่นิยมเหมือนกันนะครับซึ่ง พระเนื้อผงสร้างขึ้นจำนวน3พิมพ์ก็คือพิมพ์พระประธานพิมพ์ใหญ่พิมพ์รูปเหมือนและพิมพ์คะแนน นะครับ และยังได้สร้างพิมพ์พิเศษอีกหนึ่งพิมพ์คือพิมพ์รูปเหมือนสมเด็จพระเจ้าโตพิมพ์คะแนน นะครับก็อันนี้ก็จะมีได้บอกไว้ ทีนี้มาดู พิมพ์แขนบ่วงที่จะให้ชมมันนี้ หน้านี้ก็จะมีรายละเอียดของพระเพิ่มเติมในหน้า225พระผงวัดระฆัง100 ปีพิมพ์พระประธานแบบที่6พิมพ์แขนบ่วงเนื้อเหลือง นะครับก็จะสังเกตดูนะครับ ดูเทียบกับองค์นี้ เห็นไหมครับ มาดูกับภาพนี้ ดูจุดไข่ปลานะครับที่ให้ดู ดูนะครับ ซุ้มก็จะเหมือนกันก็จะมีแตกนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าบล็อกแม่พิมพ์ถ้าปั๊มถ้ามีการกดไปนานๆก็จะเกิดแบบนี้แหละครับ ก็เป็นที่สังเกตได้ง่ายๆแต่พิมพ์แขนบ่วงดูไม่ยากนะครับดูอย่างที่บอกไปแล้ว เกศก็จะหลุดซุ้มนะครับ แต่ด้านตัวถ้าเราดูมิติเนี่ยจะมีความลึกนะครับพิมพ์จะมีลึกร่องแขนร่องข้างในเนี่ยก็จะลึกนะครับ ค่อนข้างที่จะดูง่ายชัดเจน นะครับก็เป็นพระที่ดูง่ายอีกพิมพ์หนึ่งนะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง100 ปี นะครับพิมพ์แขนบ่วง เนื้อเหลืองนี่แหละครับ โอเคนะครับสำหรับ ให้ดูด้านหลังอีกครั้ง ก็สำหรับ EP นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ